เขายังไม่ได้ตัดได้ปลงได้วาง เขายังไม่ได้รู้แจ้งเห็นจริง เขาก็ต้องขอพรแบบนั้น นี่แหละ เขาก็ต้องไปบนบานศาลกล่าว เราเป็นนักปฏิบัติทำอย่างนั้นไม่ได้ นี่ ได้แต่แผ่เมตตา ได้แต่อุทิศกุศล ผลกรรมเราก็ต้องยอมรับ เรียกว่าชดใช้กรรมไปด้วย เพียรบารมีไปด้วย นี่แหละ หัวใจของนักปฏิบัติ ถ้าเป็นสังคมประเพณี มันจะยอมชดใช้กรรมไหม มันมีแต่ทุกข์อกน้อยใจเสียใจเศร้าใจ เออ นั่น มันก็ไปบนบานศาลกล่าว มันก็ไป <coughs> ขอ <coughs> ให้หายอย่างเดียว <coughs> นี่ เห็นไหม แต่เราก็ได้ทำหน้าที่แล้ว พาเขาไปหาหมอแล้ว <laughs> เออ นั่น เราก็ได้ดูแลเขาแล้ว นี่แหละ เขาเรียกว่าเมื่ออาศัยเขาอยู่ ก็ต้องรู้ดูแลเขามั่ง นั่น ไม่พาเขาไปหาหมอเลย มันจะเป็นยังไงอะ นั่น ก็ต้องไปตามเหตุปัจจัย ที่เราเรียกว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังต้องรักษา หลวงปู่หลวงพ่อหลวงพี่ก็ยังต้องรักษานะ แต่จะหายไม่หายก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ได้ทำหน้าที่แล้ว ทุกท่านก็ต้องทวนกันคิดกัน เวลา <coughs> เจ็บเวลาป่วยก็ดูแลเขามั่งนะ พาเขาไปหาหมอมั่งนะ เออ นั่น แล้วก็ต้องยอมรับ หายไม่หายก็ต้องยอมรับ นั่น ไม่ใช่มานั่งทุกข์อกน้อยใจเสียใจไม่ได้ ฉะนั้นเราก็จะต้องฝึกฝนกัน แก้ไขกัน